สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะวันนี้ช่องตะวันหันษานะคะเราพาทุกคนทุกท่านมาเก็บบรรยากาศ ที่บขส.สุรินทร์นะคะอัปเดต รถเข้าออกบขส.สุรินทร์ช่วง 11 นาฬิกานะคะถึงเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีในบขส.สุรินทร์นะคะ ก็จะเป็นรถตู้นะคะ รถอุบลพัทยาราชสีมานะคะกำลังจอดอยู่นะคะเพื่อนสี นะคะฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศด้านในกันเลยนะคะเราเข้าจากฝั่งทิศใต้นะคะทุกคน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถ ขอนแก่นสุรินทร์นะคะ มาจอดรอรับผู้โดยสารนะคะทุกคน วันนี้ร้อนมากเลยนะคะร้อนกว่าเมื่อวานนะคะวันนี้ บรรยากาศไม่มีลมเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะเก็บภาพได้ดีหรือเปล่านะ นี่ก็ ข้างในจุดพักรอผู้โดยสารด้านในนะคะ ก็จะมีรถตู้สุรินทร์ศรีสะเกษนะคะ แล้วก็มี รถนครราชสีมาสุรินทร์จอดรอรับผู้โดยสารอยู่ ขณะนี้ก็ 11 นาฬิกานะคะเดี๋ยวเราอัปเดต 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีนะคะทุกคน เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะขอนแก่นก็จะออก 12 นาฬิกานะคะ รอบ 12 นาฬิการถขอนแก่นที่จอดอยู่เมื่อสักครู่นะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็น นครราชสีมาสุรินทร์นะคะ บรรยากาศในบขส.นะคะจุดพักผู้โดยสาร 11 นาฬิกาเศษๆนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถตู้จอดนะฝั่งนี้เนาะ สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนบุรีนะคะสุรินทร์ช่องจอม รถขอนแก่นออกเที่ยงตรงนะคะรอผู้โดยสารอยู่ รถสองแถวสุรินทร์ศรีขอรภูมิ ก็บริเวณบขส.สุรินทร์นะคะทุกคน รถ สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนบุรีกำลังเข้ามานะคะ นี่ก็จะเป็นช่วงรถขาเข้านะคะ นครราชสีมาสุรินทร์รถร่วมบขสนะคะทุกคน สารคามขอนแก่นสุรินทร์นะคะ กำลังเข้านะคะ ค่ะเพื่อนๆ FC อันนี้ก็คือบรรยากาศในวันที่2พฤษภาคม 2567 ในบขส.สุรินทร์นะคะเราก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็เข้าเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะเพื่อนๆ FC นี่ก็จะเป็นรถนครราชสีมา นะคะแล้วก็ สองคันเลยนะคะ มีจุดรอพักผู้โดยสารเดี๋ยวเรามาเก็บฝั่งนี้นะทุกคน ก็ รถขาออก
ไปวนบอก
สักครู่ก็รถขอนแก่นเข้ามาแล้วนะ
แก่นบุรีรัมย์สารคามขอนแก่น
<laughs> อันนี้จะเป็นฝั่งรถขาออกนะคะทุกคน ขณะนี้ก็ 12 นาฬิกาแล้วนะคะทุกคน เราจะมีรถฝั่งขาออกฝั่งนี้รถตู้นะคะออกไป แล้วก็ เดี๋ยวรถขอนแก่นก็กำลังจะออกนะ แล้วนะคะกำลังเคลื่อนตัวแล้วนะคะ ขอนแก่นออก 12 นาฬิกานะคะทุกคน เที่ยว 12 นาฬิกา วันนี้ไม่เห็นรถระยองเข้ามาเลยนะคะ FC เป็นรถตู้ศรีสะเกษสุรินทร์ศรีสะเกษก็วิ่งผ่านอุทุมพรห้วยทับทันสำโรงพาดศรีขอรภูมิ ขอนแก่นออกไปแล้วนะคะเที่ยงตรงนะ ค่ะนี่คือบรรยากาศรถ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะเพื่อนๆเราเก็บ บรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ก็ยังเหลือรถนครราชสีมานะคะ สุรินทร์นะคะยังไม่ออกนะคะเรื่องจริง ก็คงจะออกเที่ยงกว่าๆนะคะ วันนี้ช่องตะวันหันษาพาทุกคนทุกท่านมาอัปเดต การเดินรถช่วง 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะตอนนี้ก็รถเหลืองระยองก็เข้ามาแล้วทั้งสองคันนะคะ เรา เมื่อสักครู่เรา ฝั่งนี้ก็เลยไม่ได้เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศรถ วันนี้นะคะ วันนี้รถมุกดาหารระยองระยองมุกดาหารเข้าช้านะคะทุกคน เราก็รอ อัปเดตแต่ว่าไม่ได้เก็บภาพ ฝั่งนี้นะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันเนาะ วันนี้ช่องตะวันหรรษาเราทุกคนทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศในบขส.รถเข้าออกนะคะช่วง 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้สาระน่ารู้จากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุน ช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันนันสาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินคงขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ โชคดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ